เรามาเริ่ม unbox ชิ้นแรกกันเลยนะคะ เป็นแบนเนอร์ค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบน้องสัตว์ต่างๆนะคะ เป็นแบบ Safari World เลยอันนี้น่าจะเป็นตัวเหมือนเชือกไว้ร้อยธงนะคะ แกะออกมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษ เป็นกระดาษแข็งชิ้นต่อมาเป็นที่เป่าลูกโป่งนะคะ เพราะว่าซื้อลูกโป่งมาสองเซตด้วยกันก็คือหลายลูกมากไม่น่าจะใช้ปากเป่าไหว ก็เลยซื้อมาสองชิ้นเลย ช่วยกันเป่ากับคุณสามีนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป่าลูกโป่งเรา การใช้งานนะคะ ก็คือเหมือนเป็นการปั๊ม ปั๊มลมเข้าไปนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ เป็นเหมือนแท่นเอาไว้ให้เราออกแบบลูกโป่งเป็นเหมือนดอกไม้นะคะจะเป็นแท่นแบบนี้นะคะ ก็คือเราเป่าลูกโป่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาลูกโป่งมาสอดตามรูนะคะ เขาก็จะกลายเป็นรูปร่างเหมือนดอกไม้ต่างๆ ก็ได้มาหลายชิ้นเลยนะคะ ชิ้นต่อมาค่ะ งานลูกโป่ง อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก งานลูกโป่งแนว Safari World ที่แอนบอกนะคะ ว่าแอนตั้งใจให้แบบเป็นธีมงานแบบนั้น นี่ โอ้ นี่คืออะไร อ๋อ อันนี้ก็คือจะเป็น ก็เหมือนเป่าลมใส่ในลูกโป่งนะคะ แต่ว่า เป็นเหมือนถุงขนมเลยอะค่ะ ได้มาตัวใหญ่มาก โอ้ ได้มาหลายตัวเลย ตอนแรกแอนนึกว่ามีแค่ลูกโป่งนะคะ นี่ชิ้นใหญ่มาก และนี่ก็คือจะเป็นลูกโป่งต่างๆนะคะ สีสันลวดลาย คือได้มาหลายลูกมากนะคะ นี่ดูเต็มถุงทั้งหมดนี้ ชิ้นสุดท้ายของชีอินนะคะ ก็เป็นลูกโป่งเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นลูกโป่งที่มีลายของน้องสัตว์ต่างๆอยู่ในลูกโป่งนะคะ นี่อย่างเช่นตัวนี้นะคะ อย่างเช่นนี้ก็จะเป็นน้องสิงโตที่เราเป่าลูกโป่งมาแล้วเขาก็จะมีหน้าน้องสิงโตอยู่ในนี้ สีส้ม หมดแล้วนะคะสำหรับในส่วนของ Prop Shein ที่แอนสั่งมา ชิ้นนี้เป็นของ Think Space อ่า จากร้าน บี ทู เอส นะคะ เป็นตัวอักษรเป็นเหมือนผ้าสักหลาดนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะใช้เชือกมาร้อยแล้วก็แขวนผนังหรือว่าเราจะติดกับผนังได้เลย นี่แอนก็ซื้อมาตัวอักษรละ สามสิบห้า บาทนะคะ ก็คือเขาจะแยกเป็นถุงมาแต่ว่าแอนแอบแกะแล้วก็เอามารวมกันไว้แล้วนะคะ แอนก็จะซื้อตามชื่อของเบบีเลยนะคะ ตัวละ สามสิบห้า บาท ก็คือมีความดีงามนะ แอนว่านี่เขาแบบเหมือนพิมพ์ลายเข้าไปในผ้าเลยนะคะ เราก็ติดกับผนังหรือว่าจะแขวนเชือกตรงนี้ร้อยเชือกเข้าไปได้นะคะ เขาก็จะมีหูให้ ชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้จาก อีเกีย ภูมิใจนำเสนอมาก ก็คือเขาจะเป็นบอร์ดที่มีรูเล็กๆนะคะ ให้เราปักตัวอักษรลงไป เรามาแกะกันเลยนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่แอนแบบอยากจะแนะนำทุกคนมากนะคะว่าให้ไปซื้อตามกัน ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า คือคุ้มมาก แล้วแบบวัสดุดูดีมากของ อีเกีย เราก็คือไว้ใจได้อยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีให้เราดูว่า อ่า ในแพ็กเกจเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ก็จะมีพวกตัวอักษร มีสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ที่สำคัญเลย เขามีถุงผ้าให้เราเก็บพวกตัวอักษรที่เราแกะออกมาจากตรงนี้นะคะ มีคู่มือนะคะ ตามสไตล์ของ อีเกีย เลย ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง อะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นคู่มือบอกขั้นตอน หนึ่ง สอง สาม ว่าต้องทำยังไง มาถึงตัวสำคัญที่เราจะมาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็น เห็นไหมก็จะมีแบบสัญลักษณ์ต่างๆ มีน้องหัวใจนะคะ โอ้ย กับหัว ใช่ <laughs> นี่ก็จะเป็นแบบงานสัญลักษณ์ต่างๆ มีตัวอักษรนะคะ กับด้าน อ๋อ ก็คือเขา นี่ก็จะเป็นพวกตัวอักษรเยอะมากเลยนะคะ ได้มาสามชิ้นด้วยกันนะคะ ที่เป็นพวกงานตัวอักษรแบบนี้นะคะ นี่ คือดูดีมากอ่ะ อ๋อ แล้วก็ อันนี้ก็คือเอาไว้เป็นตัวที่ยึดกับผนังนะคะ ว่าเราจะ ถ้าเราอยากจะยึดกับผนังก็จะมีอุปกรณ์มาให้เรายึด แต่แอนตั้งใจว่าแอนจะเอาไปตั้งถ่ายรูปแบบเคลื่อนที่ได้อะไรอย่างเงี้ย เรามาลองเล่นไหมสักตัว นี่แอนแกะออกมานะคะ ก็จะแกะออกมาเล่น ลองเล่นสามตัว เดี๋ยวเรามาลองปักกันดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองปักกันดูเลย นี่ก้อนเมฆโน้ตเพลง หน้ายิ้ม ก็คือน่ารักมากค่ะทุกคน นี่ น่ารักดีนะคะ แนะนำเลยนะคะว่าต้องเป็นตัวนี้แล้วก็ต้องเป็นของอีเกียด้วย จะบอกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะที่ซื้อมา เวิร์กมากๆค่ะ